ชนนท์กชัชวัฒน์ก็เลยแต่งบทขึ้นมาหนึ่งบท ชื่อว่าบทชีวิต Life อ่ะแต่งบท Life มาหนึ่งบทนะคะอ่ะพร้อมกัน Life Life หมายถึงอะไรลูก ชีวิตอ๋อ life แบบนั้นนะคะ เกิดนักเรียนต้องมีจินตนาการคือมี imagine ทุกคนต้องมี imagine ในสมองนักเรียน เห็นอะไรปั๊บ นึกอะไรขึ้นมาปุ๊บ ฝึกแต่งเลยอ่ะคุณครูแต่งมาว่า life is time life life is a newborn baby. Life is everything on earth. Life is joy. Life is the season changing. The beautiful world is our lives. อ่า เราเปรียบเทียบกับชีวิตของเรา Life is time ชีวิตก็เป็นเวลา เป็นไหมลูก มันจะทำไมลูก มันจะหมุนไปเรื่อยๆ turn around turn หรือเปล่าหมุนกลับเปล่าลูก ไม่เหมือน มันจะ next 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 ต่อไป Life is a newborn baby baby คืออะไรลูก เด็ก a newborn เด็กแรกเกิด ชีวิตเหมือนเด็กแรกเกิด เหมือนไหมลูก เหมือนนักเรียนเกิดมาครั้งแรก Life is everything on earth ชีวิตก็คือทุกๆสิ่งบนโลก บนโลกใบนี้ทุกๆสิ่งเลย Life is joy บางครั้งชีวิตก็เกิดความสนุกสนาน joy กับเพื่อน สนุกสนานกับเพื่อนกับคนอื่น Life is the season changing ชีวิตก็เหมือนฤดูกาลที่มันทำไมลูก change มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ The beautiful world is our lives. โลกที่สวยงามก็คือชีวิตของพวกเรา อย่าลืมนะคะ โลกที่สวยงามก็คือชีวิตของพวกเรา งั้นฝากการบ้านไว้หนึ่งข้ออ่ะจดการบ้านคุณครูไว้หนึ่งข้อเลย Please answer ตอบคำถาม What's your wonderful nature? What's your wonderful nature?
The student in the other classroom, you think that your wonderful nature อะไรคือธรรมชาติที่พิเศษของคุณล่ะ ตอบคุณครูมา บรรยายอย่างน้อย อ่า less อ่า less three lines อย่างน้อยสามบรรทัดนะ อย่างน้อยนะคะ โอเค please answer ตอบคำถามมาส่งคุณครูนะคะหนึ่งข้อสามบรรทัด อย่างน้อยสามบรรทัด เอาเป็นไม่ต้องเป็นประโยคลูก หนูเป็นประโยคแล้วเป็นเรื่องมาเลยลูก What's your wonderful nature อะไรนักเรียนคิดว่าธรรมชาติที่พิเศษสุดของท่านคืออะไร อ่ะโอเค The student in the classroom, I hope that you should take care the environment. คุณครูหวังว่าเมื่อคุณครูสอนแล้วนักเรียนสามารถที่จะดูแลรักษาธรรมชาติของเราได้ เพื่อให้โลกเราทำไมคะ The Beautiful World โลกเราจะได้สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ Save and take care the environment. Okay, goodbye, see you.